ซูมๆหน่อยอ่ะ
ค่อยๆขยับใช้วิธีการขยับเนาะ
อุ้ย
เออนิดเดียวนะนิดเดียวนะ
ได้เดินอีกแล้ว
หมุนหมุน
ได้เดินถ่ายอ่ะอย่างตึงอ่ะ
พอได้ไหม ถ้าได้ก็ปล่อยเอาเลย อย่าให้มันคว่ำนะ จับทีละข้างก็ได้จับทีละข้าง
ค่อยๆเดิน เดินไปนั่น
โอเคได้แล้วครับ เอาเชิญไปกินต่อแล้วครับ
โค <laughs> คนนั่งสบายเนาะ เราก็อยากนั่งอ่ะ
อาจจะภาคด้วยวันนี้เอ่อ วันคริสต์มาส เลี้ยงหมูกระทะ
เออขี่ก่อนไปเถอะ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเอาขนมมาเยอะๆไม่ต้องให้เขาสักคน อ่าต้อง
ไอ้โต๊ะนี้มันจะใกล้ไฟไปเปล่า
ไหนโต๊ะไหน อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามันร้อนเดี๋ยวเขาจะ
เอานักเรียนนะครับ กินไปด้วยนะแล้วก็ขอฟังเพลงนิดหน่อยก็แล้วกัน ถ้าคนไหน กินหมูกระทะอร่อยเนาะ ให้พูดคำต่อไปนี้เนาะ ต่อเนื่องเลยนะ คำที่หนึ่งก็คือคำว่าสาธุดังๆคำที่สองก็บอกว่า ขอบคุณครับขอบคุณค่ะคำที่สามก็บอกว่า thank you very much แล้วก็คำที่สี่ Happy Christmas เนาะเตรียมพร้อมนะ ใครที่กินอร่อยเตรียมพร้อมสามสี่ ตอนนี้บริหารปากพอสมควรแล้วก็พูดแล้วก็จำได้ไม่หมด เนาะ
ฮะ
สาธุเนี่ยก็คือว่าขอขอบคุณอนุโมทนากับพระอาจารย์ถนอมเนาะ
ต้อง
ส่วน
พระอาจารย์ถามว่าใครถือรูปเป็นอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะก็คือแขกที่เป็นคนไทย เจ้าภาพ ส่วนคำว่า thank you very much เนี่ยคนที่เป็นฝรั่งเขาจะได้รู้ สุดท้ายก็คือมีความสุขวันคริสต์มาส คุณพ่อตรุษจีน
ดูกูก่อนไหม สามขั้ว อยากรู้อ่ะ
对对，没问题的。啊啊，ของเรายกก่อนนะเดี๋ยวให้พี่เขายก ช่วยยกยกเตามาใส่ตรงกลางนี่นะ ยกหม้อยกหม้อ
มาหรอจานะ
นี่วางตรงนี้วางตรงนี้
ใครไม่ได้เชียร์อย่างนี้ท่าน ดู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  จาดิ
ไม้ไม้ลองไม้ไม้ไม้
ผมเห็นดู
ว่าไปทางโน้นดี
อ่ะเชิญตามสบายครับ เออ
พี่ถ่ายไปหนึ่งนะเป็นตัวอย่าง
โอเคตามถ่ายเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเลย เออ
อ้าวใครกินให้หมดเดี๋ยวส่งมาทางนี้ด้วยเด้อ
ถ่ายไปไหมนิ่งๆนะ ว่าสูงๆนิ่ง
เออคนแดงถ่ายเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเลี้ยงเณรดีไหมเนี่ยดีไหมดีอ่ะ ได้พรุ่งนี้เดี๋ยวตอนเดี๋ยวไม่แน่ตอนเพลเดี๋ยวอาจจะ ให้เณรสักมื้อหนึ่งนะ
บุฟเฟ่ต์นะครับ
ตอนเพลงใจเดสมือโอ้บุญ วันนี้ได้แล้ว วันนี้ได้กินแล้วพี่ ก็ได้กินหมูกระ
บุฟเฟ่ต์
ชิคก็เบียวมาได้ ลึกเลยชิชาชั่วพอ
มาถ่ายมาถ่ายความนั่นเลยกลุ่มนี้ น้ำมันก็ไม่ใส่อะ
ไปนะจี
กลุ่มนี้ยังโหดอ่ะน้ำมันก็ไม่ใส่อ่ะ
ก็
กลุ่มนี้ไม่ใส่น้ำมันอ่ะ ต้องง่าย เออไอ้ต้นจะถ่ายโอ้ย เอ๊ะ ลงวันนี้ก็ลง อ๋ออย่ายุ่ง โอ้ยเหลือแค่ว่านี่แล้ว ซุปเขากูมัน ไปหนาวหนาวเอ้ยแนนไปหนาวนู่นกองไฟไปนั่ง
แหมใครบอกให้แนนมาตอนนี้อ่ะหิวตายเลยเนี่ย
ข้าวโพดปิ้ง
ได้ได้น้ำหรือยังน่าจะ เอ่อไปทำวัดสวดมนต์ก่อนดีไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ เจ้า เจ้าว่า เอ้ย
เดินเดินเดินถ่ายรอบๆด้วยอ่าซูมๆหน่อย
โอ้ย ต้องเดินไปที่กองไฟด้วย จะได้เดินย่างสด
หมดแล้วยังนี่หมดแล้วเหรอ โหโต๊ะนี้เกลี้ยงนิดนึงนะผู้ชายนี่ขอก่อนเนี่ย เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวครูเป็นพาไปซื้อมาอีก
อาคารเรียนเลยนะคะ ให้ประธานแต่ละกลุ่ม บอกสมาชิกของตัวเองเลยส่งตัวแทนไปก็ได้ เอาขวดน้ำไปตัก ไปตักน้ำที่ปูนนะคะ คนไหนที่ยังไม่ได้เอาของขวัญมาส่ง สามารถมาส่งได้ที่ ข้างหน้านี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงกองอำนวยการค่ะ ใครยังไม่ได้ส่งของขวัญสามารถมาส่งได้ในเวลานี้นะคะ
ร้อนไหมร้อนไหมร้อนแล้วก็ย้ายไปทางโน้นหน่อย
ขอขนมทุกวัน <laughs> ว่าโต ไม่เป็นไร
ค่ะ นักเรียนก็นั่งทานไปนะคะค่ะขอเรียนเชิญผู้อำนวยการโรงเรียนขึ้นมากล่าวต้อนรับพระอาจารย์พร้อมคณะและบริหารอีกครั้งหนึ่งค่ะเรียนเชิญค่ะ
ใช่ไหมถึงคนที่ปิ้งไม่เป็น เดี๋ยวมันจะ
อดกิน อดกิน
นมัสการพระอาจารย์ นมัสการ สามเณร แล้วก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทั้งต่างประเทศและก็ในประเทศนะครับ สำหรับพระอาจารย์ Good evening ใช่ไหม ตอนนี้
ถ่ายถ่ายคุณครูปิดแล้วเปิดใหม่
กำลังมีความสุขกับเด็กๆเนาะ
พอ ว่า ปิด ปิดปิดตรงนี้แดงๆ
ก็ ครูก็มีความยินดีมากเลยนะครับ
นะตุ่มตุ่มแดงๆเนี่ย ไม่ไปไหนละ
ครูมาอยู่ที่นี่มาก็
ตุ่มไหนตุ่มแดงๆนี่ตุ่มแดง